สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการย้อนสยาม เรื่องจริงจากอดีต รายการที่จะพาทุกท่านย้อนเวลากลับไปค้นหาความจริงที่ซ่อนอยู่ในประวัติศาสตร์ไทย วันนี้เราจะพาไปสำรวจคำถามสำคัญ นายกรัฐมนตรีมีมาตั้งแต่เมื่อไหร่ ตำแหน่งนี้ถือเป็นสัญลักษณ์ของระบอบประชาธิปไตย แต่กว่าที่สยามจะมีผู้นำรัฐบาลในนามนายกรัฐมนตรีได้นั้น ต้องผ่านเส้นทางประวัติศาสตร์อันยาวนาน เต็มไปด้วยการเปลี่ยนแปลง วิกฤต และการต่อสู้ของผู้คนทั้งประเทศ ก่อนมีนายกรัฐมนตรี เมื่อบ้านเมืองอยู่ใต้สมบูรณาญาสิทธิราชย์ ก่อนปีพศ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ประเทศไทยหรือสยามในอดีตไม่มีตำแหน่งนายกรัฐมนตรี เพราะโครงสร้างการปกครองแบบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ พระมหากษัตริย์ทรงเป็นศูนย์กลางของอำนาจ พระองค์เป็นทั้งประมุขของรัฐ และผู้นำสูงสุดของฝ่ายบริหารและตุลาการ ราชสำนักในสมัยอยุธยา การปกครองแบ่งเป็นจตุสดม เวียงวังคลังนา เสนาบดีคือผู้บริหารสูงสุดในแต่ละกรม แต่ทั้งหมดขึ้นตรงต่อพระมหากษัตริย์ ต้นรัตนโกสินทร์ หลังกรุงรัตนโกสินทร์ พระมหากษัตริย์ยังเป็นผู้ใช้อำนาจโดยตรง แต่มีการตั้งสมุหนายก สมุหกลาโหม ทำหน้าที่คล้ายรัฐมนตรี แต่ยังไม่ใช่นายกรัฐมนตรี กล่าวได้ว่า อำนาจบริหารทั้งหมดรวมอยู่ในพระหัตถ์พระมหากษัตริย์ ไม่มีตำแหน่งบุคคลใดที่จะมีสถานะเทียบเท่า หรือใกล้เคียงกับผู้นำรัฐบาลแบบที่เรารู้จักในปัจจุบัน เมื่อสยามเริ่มปฏิรูป รัชกาลที่ ห้า และ หก จุดเริ่มต้นของแนวคิดการบริหารแบบใหม่ เกิดขึ้นเมื่อสยามต้องเผชิญแรงกดดันจากลัทธิล่าอาณานิคม รัชกาลที่ ห้า พศ สองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด ถึง พศ สองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม พระองค์ทรงเลิกระบบจตุสดม จัดตั้งกระทรวง สิบสอง กระทรวง เช่น กระทรวงมหาดไทย กลาโหม ยุติธรรม เป็นต้น แต่ละกระทรวงมีเสนาบดี ซึ่งทำหน้าที่คล้ายรัฐมนตรีสมัยใหม่ ต่อมา พศ สองพันสี่ร้อยสามสิบห้า ทรงตั้งสภาที่ปรึกษาราชการแผ่นดิน และสภารัฐมนตรีเพื่อช่วยแบ่งเบาภาระการตัดสินใจของพระมหากษัตริย์ รัชกาลที่ หก พศ สองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม ถึง พศ สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด ได้มีการใช้คำว่า เสนาบดีสภา Council of Ministers ซึ่งใกล้เคียงกับคณะรัฐมนตรีปัจจุบัน แต่ก็ยังการแต่งตั้งโดยพระมหากษัตริย์ทั้งหมด ดังนั้นช่วงนี้ถือเป็นรอยต่อที่ทำให้สยามเริ่มรู้จักการบริหารแบบคณะ แต่ยังไม่มีนายกรัฐมนตรี การเปลี่ยนแปลงการปกครอง สองสี่เจ็ดห้า จุดกำเนิดนายกรัฐมนตรีไทย วันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน พศ สองพันสี่ร้ เจ็ดสิบห้า คณะราษฎรได้ทำการอภิวัตเปลี่ยนแปลงการปกครองจากสมบูรณาญาสิทธิราชย์มาเป็นระบอบประชาธิปไตยแบบรัฐธรรมนูญ รัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราว พศ สองสี่เจ็ดห้า ได้กำหนดตำแหน่งประธานคณะกรรมการราษฎร ซึ่งถือเป็นต้นกำเนิดของตำแหน่งนายกรัฐมนตรี คนแรกที่ดำรงตำแหน่งคือพระยามโนปกรณนิติธาดา ก้อนหุตสิงห์ เมื่อ ยี่สิบแปด มิถุนายน พศ สองสี่เจ็ดห้า รัฐธรรมนูญฉบับถาวร พศ สองสี่เจ็ดห้า เปลี่ยนชื่อประธานคณะกรรมการราษฎร เป็นนายกรัฐมนตรีอย่างเป็นทางการ ตั้งแต่นั้นมา นายกรัฐมนตรีจึงเป็นตำแหน่งสูงสุดของฝ่ายบริหาร มีอำนาจคล้ายผู้นำรัฐบาลในประเทศประชาธิปไตยอื่นๆ นายกรัฐมนตรีในยุคแรก ความไม่มั่นคงของอำนาจ แม้จะมีตำแหน่งนายกรัฐมนตรีแล้ว แต่สังคมการเมืองไทยยังเต็มไปด้วยความไม่มั่นคง พระยามโนปกรณนิติธาดาต้องเผชิญแรงกดดันจากคณะราษฎรและการเมืองที่ยังไม่ลงรอย ต่อมาพระยาพหลพลพยุหเสนา พจน์ พหลโยธิน ได้ก้าวขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีหลังการรัฐประหาร สองสี่เจ็ดหก และเป็นผู้นำที่ยาวนานกว่าคนแรก ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีช่วงนี้ยังถูกมองว่าผู้แทนคณะราษฎรมากกว่าผู้นำของประชาชน นายกรัฐมนตรีกับการเมืองทหาร นับตั้งแต่พศ สองสี่เจ็ดห้า จนถึงทศวรรษ สองห้าสามศูนย์ ประเทศไทยเผชิญการรัฐประหารมากกว่า สิบ ครั้ง ทำให้ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีมักถูกครอบงำโดยกองทัพ จอมพลป.พิบูลสงคราม ดำรงตำแหน่งยาวนานถึง สิบห้า ปี จอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ใช้อำนาจแบบเผด็จการ นายกรัฐมนตรีคือผู้นำทหารที่กุมอำนาจสูงสุด นายกรัฐมนตรีพลเรือน แม้มีบ้าง เช่น มรวคึกฤทธิ์ปราโมชหรือนายอานันท์ปันยารชุน แต่ก็อยู่ในอำนาจไม่นาน กล่าวได้ว่าตำแหน่งนายกรัฐมนตรีไทยไม่เคยมั่นคงแบบประเทศประชาธิปไตยตะวันตก เพราะถูกกำหนดโดยกองทัพและการเมืองหลังฉาก บทบาทนายกรัฐมนตรีในสังคมไทย เมื่อตำแหน่งนายกรัฐมนตรีถูกสถาปนาขึ้นในพศ สองสี่เจ็ดห้า สิ่งหนึ่งที่ตามมาคือการเปลี่ยนแปลงความเข้าใจของสังคมไทยเกี่ยวกับผู้นำประเทศ ก่อนหน้านั้น ชาวบ้านคุ้นเคยกับการที่พระมหากษัตริย์ทรงเป็นศูนย์รวมอำนาจ เมื่อมีตำแหน่งใหม่ที่เรียกว่านายกรัฐมนตรีเกิดขึ้น คนจำนวนมากก็ยังสับสนว่าคนผู้นี้คือใคร มีหน้าที่อะไร แตกต่างจากพระเจ้าอยู่หัวหรือเสนาบดีแบบโบราณอย่างไร นายกรัฐมนตรีในฐานะหัวหน้าฝ่ายบริหาร ในทางรัฐธรรมนูญ นายกรัฐมนตรีคือหัวหน้าฝ่ายบริหารของประเทศ หมายถึงผู้ที่ทำหน้าที่กำหนดทิศทางการบริหารราชการแผ่นดิน ผ่านคณะรัฐมนตรีที่ตนเองเป็นผู้นำ เป็นคนคัดเลือกและแต่งตั้งรัฐมนตรีในกระทรวงต่างๆ เป็นผู้เสนอนโยบายต่อสภา และต้องรับผิดชอบหากนโยบายล้มเหลว เป็นผู้แทนประเทศในการเจรจาระดับนานาชาติ แม้จะมีการเปลี่ยนตัวนายกรัฐมนตรีหลายครั้ง แต่ตำแหน่งนี้ก็ยังถูกมองว่าเป็นเสาหลักที่จะกำหนดว่าประเทศจะเดินไปทิศทางใด สอง นายกรัฐมนตรีกับเศรษฐกิจ ผู้กุมกระเป๋าของชาติ หากพูดถึงบทบาทที่ประชาชนสัมผัสได้โดยตรง คงหนีไม่พ้นเรื่องเศรษฐกิจ จอมพลป.พิบูลสงครามใช้นโยบายชาตินิยม เช่น การเปลี่ยนชื่อประเทศจากสยามเป็นไทย การกำหนดรัฐนิยม และการสร้างวัฒนธรรมใหม่ มรวคึกฤทธิ์ปราโมชวางรากฐานนโยบายเศรษฐกิจเพื่อชนบท เช่น โครงการเงินผัน ทักษิณชินวัตรสร้างนโยบาย สามสิบ บาทรักษาทุกโรค และกองทุนหมู่บ้าน ซึ่งกลายเป็นตัวอย่างชัดเจนว่า ผลงานของนายกรัฐมนตรีส่งผลถึงชีวิตความเป็นอยู่ของชาวบ้านในระดับรากหญ้าโดยตรง ดังนั้น นายกรัฐมนตรีจึงไม่ใช่แค่ผู้บริหารการเมือง แต่ยังเป็นคนที่คนในตลาดและชาวนาจับตามองมากที่สุด สาม นายกรัฐมนตรีกับการเมือง ตัวละครเอกบนเวทีอำนาจ การเมืองไทยขึ้นชื่อว่าเต็มไปด้วยการต่อสู้ แบ่งขั้วและรัฐประหาร ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีจึงกลายเป็นเป้าที่สำคัญ หากเป็นผู้นำที่เข้มแข็งก็อาจกุมอำนาจได้ยาวนาน เช่น จอมพลป.พลเอกเปรม ติณสูลานนท์ หากถูกต่อต้านก็อาจอยู่ได้ไม่นาน เช่น นายสมัครสุนทรเวชที่พ้นตำแหน่งเพราะไปทำรายการทำอาหารทางทีวี หรือบางครั้งแม้นายกรัฐมนตรีจะได้รับเลือกตั้งอย่างถูกต้อง แต่ก็ยังถูกโค่นล้มด้วยวิธีนอกระบบ บทบาทนายกรัฐมนตรีในสังคมไทยจึงสะท้อนถึงความไม่เสถียรของการเมืองไทยเช่นกัน สี่ นายกรัฐมนตรีกับภาพลักษณ์สาธารณะ ในยุคสื่อสารมวลชน และโดยเฉพาะในยุคโซเชียลมีเดีย นายกรัฐมนตรีไม่ใช่แค่คนที่ทำงานเบื้องหลัง แต่เป็นบุคคลสาธารณะที่ต้องรักษาภาพลักษณ์ตลอดเวลา การแถลงข่าว การปราศัย หรือแม้กระทั่งท่าทางเล็กๆ น้อยๆ อาจถูกวิจารณ์ หรือกลายเป็นไวรัล คนไทยจำนวนมากจึงรู้จักนายกรัฐมนตรีผ่านภาพลักษณ์ เช่น ความเด็ดขาด ความใจดี ความเป็นกันเอง หรือในบางกรณีคือความเคร่งเครียดและแข็งกร้าว บทบาทนี้ยิ่งสำคัญขึ้นในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เมื่อความนิยมกลายเป็นพลังที่ส่งผลต่อการอยู่รอดทางการเมือง ห้า นายกรัฐมนตรีกับประชาชน ตัวแทนความหวัง แม้จะมีเสียงวิจารณ์ต่อการเมืองไทยมากมาย แต่สำหรับประชาชนทั่วไป นายกรัฐมนตรีก็คือตัวแทนความหวังในยามวิกฤต นายกรัฐมนตรีถูกคาดหวังให้เป็นคนออกมาปลอบใจและหาทางแก้ไข เช่น น้ำท่วมใหญ่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ หรือวิกฤตโควิด สิบเก้า ในยามบ้านเมืองสงบก็ถูกคาดหวังให้สร้างโอกาสใหม่ๆ เช่น การลงทุนจากต่างชาติ การสร้างงาน หรือการพัฒนาสังคม ในหลายครั้งเมื่อประชาชนผิดหวังกับนายกรัฐมนตรี ก็จะเกิดกระแสเรียกร้อง เปลี่ยนแปลง และกดดันทางการเมือง ดังนั้นหากมองโดยรวมแล้ว บทบาทของนายกรัฐมนตรีในสังคมไทย ไม่ใช่แค่ตำแหน่งตามกฎหมาย แต่เป็นเสมือนกระจกสะท้อนสามมิติสำคัญของประเทศ เศรษฐกิจ คนไทยกินดีอยู่ดีหรือไม่ การเมือง บ้านเมืองมีเสถียรภาพหรือเกิดความวุ่นวาย สังคมและวัฒนธรรม ภาพลักษณ์และความหวังที่ประชาชนยึดเหนี่ยว นายกรัฐมนตรีจึงเป็นทั้งผู้นำฝ่ายบริหาร และตัวละครสำคัญที่สุดในละครการเมืองไทยที่ทุกสายตาของประชาชนและโลกภายนอกจับจ้องอยู่เสมอ จากอดีตถึงปัจจุบัน นายกรัฐมนตรีไทยในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เข้าสู่ยุคปัจจุบัน แม้รัฐธรรมนูญหลายฉบับถูกแก้ไข แต่ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีก็ยังคงอยู่ และถูกกำหนดให้เป็นหัวหน้าฝ่ายบริหารสูงสุด นายกรัฐมนตรีที่มาจากการเลือกตั้งจริง เช่น ทักษิณชินวัตร ยิ่งลักษณ์ชินวัตร นายกรัฐมนตรีที่มาจากรัฐประหาร เช่น พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา การเมืองไทยจึงยังคงเผชิญคำถามซ้ำๆว่า นายกรัฐมนตรีควรเป็นเสียงแท้จริงของประชาชน หรือเป็นเพียงตัวแทนของอำนาจอื่น นายกรัฐมนตรีไทยมีมาตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า แต่ความหมายของตำแหน่งนี้ยังเปลี่ยนไปตามกาลเวลา บางยุคคือผู้นำทหารผู้แข็งกร้าว บางยุคคือเสียงจากประชาชนผู้ถูกเลือกตั้ง แต่ไม่ว่ายุคใด ตำแหน่งนี้ก็คือสัญลักษณ์สำคัญที่สะท้อนชะตากรรมของประเทศ หวังว่าการเล่าย้อนอดีตครั้งนี้จะทำให้คุณผู้ฟังเข้าใจประวัติศาสตร์การเมืองไทยได้ลึกขึ้น